7 ประโยชน์ของการรับประทานมะขามหวานเป็นประจำ สวัสดีครับ ช่วงนี้มะขามหวานกำลังออกเยอะ ถ้าหากคุณรับประทานมะขามเป็นประจำ คุณจะได้รับประโยชน์ดังต่อไปนี้ครับ 1. ได้รับสารต่อต้านอนุมูลอิสระอย่างเต็มที่ 2. บำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งและสดใส 3. มีส่วนช่วยชะลอวัยและริ้วรอย 4. ช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง 5. เพิ่มธาตุเหล็กให้กับเม็ดเลือดของคุณ 6. ช่วยกำจัดของเสียออกจากลำไส้และกำจัดกลิ่นกายได้อีกด้วย 7. ช่วยกำจัดของเสียตกค้างในกระเพาะอาหารและทำให้คุณสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับ 7 ประโยชน์ของมะขามในครั้งนี้ ถ้าหากคุณชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ